สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กันที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ ราคาปัจจุบันหลังนี้ 1.9 ล้านนะครับ สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันแล้วก็ไปดูหน้างานเนื้องานเรานะครับ ว่าสวยละเอียดแค่ไหนนะครับ คุ้มกับราคา 1.9 หรือเปล่าครับผมสวยมากครับหลังนี้สีเขียวเหนียวซับนะครับ ช่างกำลังปูกระเบื้องหินหน้าบ้านอยู่นะครับ งานสวยๆ การ skim ผนังเนียนๆเลยนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดสวยมากนะครับ การปูหินเห็นไหมครับ เข้า 45 ให้ลูกค้านะทุกคน ยกพื้นบันได 3 ขั้นนะครับฝ้าหลุมเป็นรูปตัว L นะ ตอนนี้กำลังติดบัวพื้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องแรกนะครับ ห้องแรกคือห้องนอนนะครับ มีห้องน้ำในตัวนะ กว้างมากครับ ห้องน้ำสวยๆแล้วลูกค้าเลือกกระเบื้องสุขภัณฑ์เองนะครับ ดูงานผนังเนียนๆเลยครับ skim coat 2รอบนะครับ ถึงค่อยขัดนะ ขัดผนังด้วยกระดาษทรายนะทุกคน วงกบไม้แดงครับวงกบไม้แดงนี่สวยมากดู เดี๋ยวเราพาดูห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง3นอน2น้ำนะครับ ลูกค้าเลือกสุขภัณฑ์สวยๆงานบัวผนังครับ บัวพื้นกันเปื้อน เวลาถูบ้านได้ไม่เปื้อนนะครับ เรามีบัวพื้นกันเปื้อนนะครับ สวยๆเลยครับ ห้องครัวยังไม่เสร็จนะทุกคน กระเบื้องไม่ดีนะครับ เราเลยเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าทั้งหมดนะ กระเบื้องไม่เท่ากันนะครับ หายไปแผ่นละมิลหนึ่งเวลาปูแล้วร่องไม่สวย เราเปลี่ยนให้ลูกค้าฟรีนะครับ ย้ำฟรีนะ โอเคครับหวานเจี๊ยบ